สวัสดีครับทุกคนกลับพวกเราชาว Bangkok Esports กันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่วงของ Content Creative เหมือนเช่นเคย และแน่นอนว่าหากใครที่ติดตามวงการเกม และก็ Esports ในไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานั้น เราก็คงจะเห็นกรณีที่มียูทูบเบอร์ชื่อดัง ไปยุ่งเกี่ยวกับกัญชาเข้าให้ใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเพียงแค่นี้ก็สามารถดับเส้นทาง และอนาคตในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของคนคนหนึ่งไปได้เลย ซึ่งอันที่จริงมันก็อาจจะเป็นทั้งแบบนั้น หรือไม่ก็ได้เช่นกัน เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าหากเป็นความผิดครั้งแรกและมีการปรับปรุงตัวได้ ในทางที่ดีขึ้น ทุกคนก็พร้อมที่จะให้อภัย และสามารถกลับมาเฉิดฉายในวงการได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เพียงแต่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองก็เท่านั้น ที่กล่าวมาทั้งหมดจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์เราในวันนี้ นั่นก็คือห้าสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ที่เคยมีข่าวไม่ดีมากๆ แต่สุดท้ายก็ยังสามารถ comeback กลับมาโด่งดังได้อีกครั้ง จะมีใครบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ดซองตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า เนื้อหานั้นไม่ได้เป็นการออกมาเพื่อตอกย้ำหรือว่าซ้ำเติมแต่อย่างใด และไม่ได้เรียงลำดับว่าเรื่องราวของใครร้ายแรงกว่ากันนะครับ เพียงแต่นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันและใช้เป็นเคสในการเรียนรู้จากความผิดพลาด และไม่ทำซ้ำจะดีที่สุดนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มที่คนที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งคนนั้นก็คือ Tyler วัน สตรีมเมอร์สายวากที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะเขาถือได้ว่าเป็นตัวท็อปและขวัญใจวัยรุ่นชาว บี อี กันหลายคนเลยทีเดียวเชียว แน่นอนล่ะครับว่าสำหรับคนที่ตามหรือดูคลิปประวัติของเขามาแล้ว ก็จะรู้จักเขาใช่ไหมล่ะครับ ว่าเขานั้น toxic และสุดแสบขนาดไหน แต่สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วยังไม่ได้ดูประวัติของเขา ทางเราก็จะขอเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ โดยพี่โลนซ่าบ้าวาคนนี้เนี่ย เขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบการเล่นเกม League of Legends เป็นอย่างมาก และในสมัยที่เริ่มสตรีมแรกๆเลยนั้น ตัวของเขาเองก็มักจะโยนเกมอยู่เสมอ เมื่อเห็นเพื่อนในทีมทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ หรือแย่งตำแหน่งที่เขาเล่น จนเรื่องราวทั้งหมดนี้มันได้กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างของบรรดาผู้ชม และตัวของเขาเองก็ส่งผลทำให้หลายๆคนนำไปทำตามในการโยนเกมหรือว่า toxic แบบรุนแรงทั้งหลาย จนเล่นเอาสังคมเกม League of Legends ในตอนนั้น ถึงกับต้องกุมขมับกับความบ้าที่ไปรบกวนการเล่นแบบธรรมดาของคนอื่น และท้ายที่สุดทาง Riot ผู้พัฒนาเกม League of Legends ก็ทนไม่ไหวจัดการแบน Tyler วันแบบถาวรในทันที ซึ่งเรื่องนี้เองก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเขาที่โดนรุมด่าแบบยับๆและอดเล่นเกมที่เขารัก โดยให้หลังจากนั้น Tyler1 ก็ได้กลับตัวกลับใจเป็น New Tyler วันที่ใช้ไล่กว่าเก่า ด้วยการ toxic น้อยลง แต่เพิ่มความตลกโปกฮามากขึ้น และทำเพื่อ community หลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นการจัดการแข่งขัน League of Legends ที่มีคนดูเยอะ พอๆกับที่ Riot จัดเองเลยอีก จนหลายๆคนเห็นว่าเฮ้ย ไอ้โลนซ่าเนี่ยมันมีพัฒนาการที่ดีนะเว้ย เราควรจะปลดแบนเขาได้แล้วนะ และให้เขาได้กลับมามีที่ยืนในสังคมเกม League of Legends สักหน่อย จนถึงกับเกิดกระแส Free Tyler one ใน community กันเลยทีเดียว คิดดูสิครับว่าจากคนที่โดน community เกลียด กลายเป็นว่าทุกคนใน community ต่างสนับสนุนเขาและเรียกร้องให้เขากลับมา มันต้องใช้เวลาและความพยายามพิสูจน์ขนาดไหน ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้ว Riot ก็ยอมปลดแบนแต่โดยดี แต่ไม่ใช่เพราะว่ากระแส Free Tyler วันนะครับ แต่เป็นเพราะว่า Tyler วันไปเล่น Dota ทูประเดี๋ยวเดียว ทาง Riot ก็รีบปลดแบนทันที จังหวะเวลามันช่างโบบะอะไรแบบนี้นะริโตะ เอาล่ะครับ มาถึงคนที่ สอง ของเรากันเลยดีกว่า นั่นก็คือโดป้า หรือก็คือเทพเจ้าสาย dark ของใครหลายๆคนในเกม League of Legends ที่ถ้าหากจะให้พูดนั้น เขาเป็นคนที่มีฝีมือมาก จนถูกขนานนามว่าเก่งที่สุดในโลกของเกม League of Legends เลยล่ะครับ ซึ่งข้อหาของเขามันก็หนักหนาเอาการเลยทีเดียว เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวของพี่แกนั้นเป็นคนเทาๆ แทนที่จะมาลงแข่งขันเป็น pro player พี่แกกลับเลือกที่เดินทางเป็นมือปืนรับจ้าง ปั๊ม rank boost Elo ซึ่งในเกาหลีใต้ประเทศบ้านเกิดของพี่แกเนี่ยมันก็ผิดเต็มๆ แถมมีกฎหมายที่ทั้งจำคุกและก็ปรับอีกด้วยนะเออ ซึ่งสุดท้ายหลังจากที่ตามตัวอยู่นานเนี่ยเฮียแกก็พลาดท่าเพราะปฏิเสธสาวคนหนึ่งเข้าให้ จึงโดนส่งหลักฐานว่าปั๊ม rank จริงๆ และโดนแบนจาก Riot หนึ่งพัน ปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังสามารถกลับมามีที่ยืนได้ ด้วยการเลิกรับจ้างปั๊ม rank และหันมาเอาดีทางด้านของการเป็นสตรีมเมอร์ในการหาเลี้ยงรายได้ให้กับตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าคนโหดๆอย่างโดป้านั้น ก็ไต่ rank โชว์จนขึ้นแท่นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ทั้งในจีนและก็เกาหลีใต้ และสร้างฐานแฟนคลับมากมาย มากขึ้นยิ่งกว่าเดิม จากตอนเอาแต่ปั๊ม rank ด้วย จนสุดท้ายนั้น จากที่มีคนด่าเขาเสียหาย จากการทำเรื่องผิดกฎหมาย ตัวของโดป้าเองก็กลายเป็นที่ยอมรับของสังคมอย่างรวดเร็ว แม้จะน่าเสียดายที่เขาพยายามจะยื่นเรื่องขอปลดแบนพันปีจาก Riot แล้ว แต่ณปัจจุบันมันก็ยังไม่สำเร็จ ซึ่งแม้จะเป็นแบบนั้น แต่ตัวของเขาก็ยังคงเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วโลกอยู่ดีครับ อันดับที่ สาม Doctor Disrespect อีกหนึ่งในสตรีมเมอร์สายหัวร้อน ตัวแทนของบรรดาสตรีมเมอร์ toxic เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย แถมยังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างมากอีกด้วย ชื่อเสียงของเขานั้นก็โด่งดังอย่างหยุดไม่อยู่มาโดยตลอด หลังจากที่เริ่มเป็นสตรีมเมอร์ภายใต้ชื่อของ Doctor Dis ทว่าในขณะที่ตัวของเขากับเส้นทางในการเป็นสตรีมเมอร์กำลังรุ่งโรจน์อยู่นั้น ตัวของเขาก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวอันเลวร้าย ที่ตัวของเขาเองเป็นคนก่อขึ้น อย่างการไปนอกใจภรรยาของตัวเองเข้าให้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนัก แต่อย่างไรก็ตามตัวของ Doctor Dis ก็ได้ออกมายอมรับในเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย ผ่านสตรีมของเขาว่า ตัวของเขาไปนอกใจภรรยามา
As you guys know, I have a, a beautiful family and a wife and kid. And um, I wanna be transparent that I've been unfaithful, and, and I'm probably gonna be taking some time away, ta-, time off to focus on, um,
ซึ่งช่วงนั้นเขาก็โดนกระแสโจมตีอย่างหนัก ซึ่งผมว่าตัวของ Doctor Dis เองก็คงจะรู้ดีเช่นกัน และยอมรับที่จะโดนกระแสสังคมโจมตีอย่างเต็มที่กับความผิดของเขาที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ และได้หายสาบสูญไปสักพัก เพื่อที่จะไปจัดการปัญหากับภรรยาของเขา ก่อนที่ต่อมาเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และแน่นอนทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ จนกลับมาเป็นสตรีมเมอร์ระดับท็อปของวงการได้สำเร็จอีกครั้ง จนกระทั่งเกิดเรื่องกับทาง Twitch นั่นแหละคุณผู้ชม เอาล่ะ เราก็มาถึงอันดับที่สี่กันแล้วนะครับ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็คือ Toast หรือว่า Disgusted Toast เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องไม่ค่อยได้ยินชื่อของเขากันมากนัก หากไม่ได้ตามสตรีมเมอร์ของต่างประเทศเท่าไหร่ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ที่อยู่กับก๊วนของโปกิเมนอย่าง Offline ที วี ด้วย โดยกรณีของ Toast เนี่ยเขาเคยพูดออกสตรีมว่าอยากลองสารเสพติดประเภท acid หรือใดๆก็ตาม ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขาจิตตก และเหมือนว่าจะซึมเศร้าอยู่ด้วย แน่นอนว่าการพูดออกสื่อแบบนั้นย่อมสร้างความงุนงง และเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีมากๆ ให้กับผู้ชมที่กำลังดูเขาอยู่ในรายการเป็นจำนวนมาก จนเพื่อนของเขาต้องออกมาเตือนว่า เออเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่นะ พูดแบบนี้ได้อย่างไร
Oh, I'm muted.
Um,
So, thinking about trying acid soon.
What?
What?
Thinking about trying acid soon.
What does that mean?
Listen, Toast.
Acid, the drug.
You know we're all streaming.
What? <laughs> Toast, are you okay?
Are you okay?
I know, but it's like I, you know, you know, I gotta live life as openly po- as possible.
Toast? Uh,
Uh,
I don't think he's okay, guys.
Wait, is acid illegal?
There are, there are other ways.
I know weed is legal.
Uh, Toast, are you...
Yeah, that's very, very different. Very different.
You... You okay, Toast?
Very different.
Is Toast okay? I'm a little concerned. B-Fam, thanks for the sub.
Shrooms are legal in some places.
Um...
Oh.
Is... Is Toast okay? I'm a little worried, guys.
Have I sound okay the last couple months? Do I sound okay when you talk to me and hear the things I say?
Uh, mo- mostly, mostly, yeah. Uh...
It's only because of the drugs that I sound okay. My God, without the drugs, I'd be even worse shape.
What the heck? Uh...
อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นดูเหมือนว่ากระแสจะออกมาในแง่เป็นห่วงมากกว่าลบเสียด้วยซ้ำและนั่นทำให้เขาออกห่างจากการเป็นสตรีมเมอร์มาสักพักเลยทีเดียวจากอาการซึมเศร้าซึ่งก็มีหลายๆคนคาดว่าเขาน่าจะได้ลองไปแล้วเสียด้วยซ้ำโดยช่วงที่เขาหายไปนั้นก็ทำให้หลายๆคนอดเป็นห่วงไม่ได้แต่ผลสุดท้ายหลังจากที่ไปรักษาสภาพจิตใจจนกลับมาได้ตัวของ Toast ก็กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งและยังคงมีผู้คนดูเขาอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วยอย่างไรก็ตามการพูดอะไรแบบนี้ออกสื่อไปนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรเท่าไหร่นักและทำให้หลายๆคนอดคอรหาเขาไม่ได้ด้วยเช่นกันครับเอาล่ะครับเราก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วซึ่งก็กลับมาที่เคสในไทยกันบ้างเขาคนนั้นก็คือ คิว Xcrosz นั่นเองครับหากใครที่จำกันได้ ในช่วงที่ผ่านมายาวนานของวงการเกมเรานั้น คิว Xcrosz ก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ฝากผลงานไว้มากมายด้วยกัน ในวงการตั้งแต่ยุคเดียวกับพี่เอกหรือพี่ออยลอเบเกอร์กันเลยทีเดียว ซึ่งบางทีความโด่งดังอาจจะทำให้หลายๆคนหลงระเริงไปได้ กับความมีชื่อเสียงที่ตัวเองได้มา จนก่อให้เกิดความผิดพลาด ที่จะเป็นตราบาปของตัวเองไปตลอดชีวิตด้วยเช่นกัน ซึ่ง Xcrosz เองนั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนั้น จากสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำลงไป อย่างการที่เขาไปนอกใจแฟนสาวของตัวเอง โดยการไปนัดผู้หญิงคนอื่นๆจนทำให้แฟนสาวต้องเสียใจหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน และเรื่องมันก็ได้แดงขึ้นมาจนเป็นที่พูดถึงอย่างหนาหูมากๆ ในวงการเกมของเราเลยล่ะครับ แน่นอนว่าในตอนนั้นเขาก็โดนมรสุมในชีวิตอย่างหนัก จากผลของการกระทำของตัวเอง จนแทบจะทนไม่ไหวเลยทีเดียว แต่สุดท้ายตัวของ คิว Xcrosz เองก็สามารถปรับปรุงตัวเองได้ จนเป็นคนใหม่ได้สำเร็จทำทีม Esports ทำคอนเทนต์ วี อาร์ สนุกๆ จนมีฐานแฟนคลับที่รักเขามากมายในเวลาต่อมา จากเรื่องราวที่เลวร้ายที่เขาต้องเจอ แต่อย่างไรก็ตาม แม้เรื่องราวมันจะผ่านมานานแล้ว ก็ยังมีกลุ่มคนที่ไม่ชอบเขาตามมาราวีอยู่บ้างนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าบรรดาคนที่เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง หรือคนในวงการเกมของเรานั้น ก็สามารถทำสิ่งที่ผิดพลาดลงไปได้ แต่ก็ยังสามารถกลับมามีที่ยืน มีหน้ามีตาได้ หากเรามีการปรับปรุงตัวอย่างเห็นได้ชัด ไม่ทำผิดในเรื่องเดิมลงไปอีก ทุกคนในสังคมใน community ก็พร้อมที่จะให้อภัย และให้โอกาสคนที่ไม่ปรับปรุงตัวอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่คิดว่ามีคนอื่นที่น่ายกย่องแบบนี้ที่พวกเราได้ตกหล่นไปอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้มาทำเพิ่มให้ดูกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ บ๊ายบาย